กว่า หกสิบ ปีที่ประเทศไทยและทั่วโลกรู้จักโรคไข้เลือดออก ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี มียุงลายบ้านเป็นพาหะ โรคที่ยังไม่มียารักษาและไม่มีวัคซีนป้องกัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยมีผู้ป่วยแล้วกว่า หนึ่งแสน ราย มากกว่าปีที่ผ่านมา ขณะที่ในประเทศไทยพบมี สี่ สายพันธุ์ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่า ไข้เลือดออกที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ และไม่ถือว่าเป็นการระบาดที่ผิดปกติ โดยจะพบความรุนแรงในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ หรือขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองในระยะแรก โดยไม่ควรกินยาแอสไพริน ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการช็อก มีเลือดออก และมีอวัยวะบางอย่างล้มเหลว จะสามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการรักษาและสภาพร่างกายของผู้ป่วย
ส่วนใหญ่แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงของโรคเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละบุคคลซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าทำไมคนนี้เป็นแล้วรุนแรงกว่าอีกคนหนึ่งแต่ที่แน่ชัดอันหนึ่งก็คือว่าการดูแลรักษาในช่วงระยะ ที่มีไข้ถ้าผู้ป่วยมีอาการขาดน้ำร่วมด้วยพอถึงเวลาที่มีการรั่วไหลของน้ำก็จะทำให้รุนแรงเพิ่มขึ้นรวมทั้งนะครับการใช้ยาถ้ายาลดไข้จำพวกแอสไพรินหรือยาลดไข้จำพวก เอนเซดหรือพวกยาลดไข้สูงยาในกลุ่มนี้จะทำให้เกล็ดเลือดเสียการทำงาน
ด้านผู้เชี่ยวชาญไวรัสเดงกี มหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า ขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกมาจากปัจจัยใด แต่หากผู้ป่วยเคยติดเชื้อไวรัสเดงกีซ้ำหลังจากผ่านไปแล้วสองปี แต่เป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างจากครั้งแรกจะทำให้อาการป่วยมีความรุนแรงมากขึ้น เพราะเชื้อจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดรั่ว และเป็นสาเหตุของการช็อกและติดเชื้อรุนแรง จึงเสนอภาครัฐให้สนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัย คิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก
ทีนี้ถ้าคุณบังเอิญไปติดสายพันธุ์ที่สองในช่วงที่ภูมิต้านทานข้ามสายพันธุ์เนี่ยมันต่ำลงไปแล้ว มันไปส่งเสริมให้ไวรัสเนี่ยเพิ่มจำนวนในเซลล์เม็ดเลือดขาวเราได้สูงเป็นร้อยเป็นพันเท่า มันทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยทำงานผิดปกติ มันก็หลั่งสารที่ทำให้เกิด การแข็งตัวของเลือดเนี่ยเสีย เช่นทำลายเกล็ดเลือด แล้วก็หลั่งสารซึ่งทำให้ผนังหลอดเลือดนั้นเนี่ยรั่ว
สำหรับการคิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกขณะนี้หลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยได้ร่วมกันคิดค้น โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐ ภมรประวัติ และรองศาสตราจารย์สุธียกซ่าน เข้าร่วม โดยผลการทดลองพบว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพร้อยละหกสิบ แม้ว่าจะทำให้แต่ละคนมีภูมิคุ้มกันแต่ละสายพันธุ์ไม่เท่ากัน แต่ก็ช่วยไม่ให้เป็นโรคไข้เลือดออก หรือลดความรุนแรงของโรค
ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ทำการทดสอบวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก แล้วก็ปรากฏว่าได้ผลในการป้องกันโรคเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ วัคซีนเนี่ยถึงแม้ในบางรายที่ป้องกันโรคไม่ได้ แต่ความรุนแรงของโรคลดลง หรือบางกรณีเนี่ยถ้าเขาเป็นมากจนต้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลเนื่องจากเป็นน้อยลง
เลขาธิการสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งเอเชียยังเสนอแนะว่า แม้ขณะนี้จะยังไม่มีการขึ้นทะเบียนวัคซีนอย่างถูกต้อง แต่หากเห็นความจำเป็นในการป้องกันและลดความรุนแรงของโรคควรนำมาใช้ เพราะวัคซีนพิสูจน์แล้วว่ามีความปลอดภัย เพราะปัญหาไข้เลือดออกนั้นไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสุขภาพระดับประเทศ แต่เป็นปัญหาในระดับโลกด้วย ทีมข่าวสังคม TNN ยี่สิบสี่ รายงาน
เมื่อวาน